ขายแฟรนไชส์จำเป็นต้องมี 2-3 สาขาไหม เชื่อว่าเจ้าของแฟรนไชส์ที่เคยเข้าคอร์สเรียนแฟรนไชส์หรือใครก็ตามที่เคยผ่านการอบรมสร้างระบบแฟรนไชส์มาแล้ว มักจะถูกสอนหรือถ่ายทอดไปในทางเดียวกันว่าธุรกิจที่จะขายแฟรนไชส์ได้นั้น อย่างแรกต้องมีสาขาต้นแบบอย่างน้อย 2-3 สาขา นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีการสร้างระบบแฟรนไชส์ที่ถูกแปะผนังเอาไว้ และบอกต่อกันมาจนถึงตอนนี้ แต่รู้หรือไม่ว่ามีธุรกิจแฟรนไชส์ที่ไม่ได้มีสาขาของตัวเอง แต่สามารถขยายสาขาแฟรนไชส์จนใหญ่โต หรือถ้าจะมีร้านของตัวเองก็มีเพียงแค่ 1 สาขาเท่านั้น เพราะจริงๆ ธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีหลายสาขาจึงจะสามารถขายแฟรนไชส์ได้ เพียงแค่ธุรกิจมีแผนกลยุทธ์ มีการออกแบบ สร้างระบบต่างๆ สร้างทีมงานแฟรนไชส์ สร้างระบบบริหารมาตรฐาน สร้างแผนการตลาด ประเมินโครงสร้างทางการเงิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ไว้รอคนซื้อแฟรนไชส์เท่านั้น ยกตัวอย่างกรณีธุรกิจแฟรนไชส์ข้าวมันไก่ไหหนาน ในเครือธุรกิจ 5 ดาว ภายใต้การบริหารของบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด สาขาที่เปิดในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG ซึ่งเป็นร้านอาหารเต็มรูปแบบก็เป็นของแฟรนไชส์ซีไม่ได้เป็นของ CP แม้แต่ร้านเล็กๆ ในฟู้ดคอร์ทสาขาแรก Fortune Tower ที่ปิดไปแล้วก็เป็นของแฟรนไชส์ซี ถ้าถามว่าทำไมข้าวมันไก่ไหหนานจึงขายแฟรนไชส์ได้ทั้งที่ไม่มีสาขาต้นแบบหรือสาขาของตัวเองเลยแม้แต่สาขาเดียว ก็เพราะว่า CP มีประสบการณ์ด้านร้านอาหารอยู่แล้ว มีระบบแฟรนไชส์และทีมงานที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะธุรกิจ 5 ดาว ดำเนินกิจการในไทยเข้าสู่ปีที่ 39 มีจำนวนกว่า 6,000 สาขาครอบคลุมทั่วประเทศ และกว่า 2,300 สาขาใน 9 ประเทศ ธุรกิจ 5 ดาวได้มีการสร้างระบบต่างๆ มีการสร้างทีมงานแฟรนไชส์ สร้างระบบการบริหารมาตรฐาน สร้างแผนการตลาด วิเคราะห์กลุ่มลูกค้า ทำเลค้าขาย ประเมินโครงสร้างทางการเงิน ค่าใช้จ่าย การลงทุน การจัดตั้งครัวกลาง โกดัง ระบบการจัดซื้อ ระบบการจัดส่ง ทีมการพัฒนาและวิจัย ไว้รองรับและให้ความช่วยเหลือสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์อยู่ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือแฟรนไชส์ซีตอนช่วงเริ่มต้นก่อนเปิดร้าน ระหว่างดำเนินการ พร้อม support ด้วยระบบต่างๆ รวมถึงช่วยบริหารงานด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยนำพาเครือข่ายสาขาแฟรนไชส์ซีไปสู่จุดหมายความสำเร็จ อย่างไรก็ตามขอแนะนำเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการเล็กๆ ถ้าอยากจะขายแฟรนไชส์จริงๆ ควรสร้างระบบแฟรนไชส์ที่ถูกต้อง สร้างร้านต้นแบบ หรือเปิดสาขาของตัวเองอย่างน้อย 2-3 สาขา หากใครทำได้ 4-5 สาขาก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก นั่นก็เพื่อการลองผิดลองถูก ค้นหาธุรกิจต้นแบบ ค้นหาทำเลเปิดร้าน สร้างยอดขายและผลกำไร รวมถึงการเผชิญกับปัญหาต่างๆ จนพบวิธีการแก้ไขได้ทุกสถานการณ์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าก่อนขายแฟรนไชส์ให้คนอื่นจะได้ประสบความสำเร็จแบบเดียวกัน 4-5 สาขาของตัวเอง
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187